สวัสดีครับผมบ่าวบอลคนขอนแก่นครับผม คลิปนี้ครับก็จะมาปล่อยว่าวครับ เป็นจุฬาสองร้อย ที เอ็ม ตัวเดิมครับ แต่ลมโคตรเบาครับลมลางมิดกับตอนนี้มันใดๆเนี่ยลมดีอยู่ วันนี้ตกแรงมาเนี่ยเงียบครับปลายไม้กันนิ่งครับ ปลายไม้กันนิ่งแต่ว่าสิลองมึง เปิดลมอยู่สูงเนาะ เพราะว่าไอ้ในกลุ่มแลนสอดแจ้งทุกมือครับแต่ว่าลมเหมือนกันกับเบาแต่ว่ามันก็สอดแจ้ง เราจะมาลองมึงนะ ตั้งไว้ครับ กติกาว่าปล่อยเสียงยาวๆแลนเอานะ ปล่อยเชือกยาวๆวิ่งเลยครับ นี่เป็นขาตั้งว่าวเรานี่ อันนี้ค้ำอกว่าวไว้อันนี้ก็พิงสนุไว้แล้วก็ปั้นไว้ โอเค เดี๋ยวผมมาย้ายเชือกก่อน ผูกเข้าละ โอเคครับผมเดี๋ยวย้ายเชือกก่อนครับ วันนี้ก็วันที่สิบสามนะครับ วันนี้วันที่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับ โอเคครับ ครับผมก็ปล่อยเชือกยาวๆเลยครับ ผมปล่อยเชือกประมาณร้อยห้าสิบเมตรครับผมประมาณร้อยกว่าเมตรเนี่ยแหละครับ ครับผมระวังใกล้ๆไปละ เพื่อนะครับเพื่อลมบนมันมีนะครับก็เลยไปยาวๆเลย แล้วสาวเดียวนะ โอเคผมไปตั้งกล้องกันได้บัด เห็นลมบ่มี ลมบ่มี โอ้บอยู่ ลมบ่มีครับ เรียนโอ้โหไกลเลยเมื่อกี้หอบแดดครับ ลมบ่มี เมื่อย ก็วิ่งตอนสี่โมงเย็นไม่อยู่นะครับ ก็วิ่งใหม่หกโมงเย็นครับอยู่ครับลมเบามากครับ ตอนนี้ก็เวลามาสามทุ่มครับ ว่าวก็แบบสายครับแล้วก็มีบางจังหวะจะลงด้วยครับ ผมก็จะเก็บลงครับเนี่ย ผมจะตกครับ ลมเบามากครับวันนี้เดือนหงายครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะเก็บว่าวลงครับ
โอเคครับ ก็เก็บกลับบ้านดีกว่าครับเพื่อความสบายใจนะครับลมเบามากครับ ก็เลยเก็บกลับบ้านดีกว่าครับ ไม่อยากให้มันตกกลางป่าเข้าครับ โอเคครับ ก็ลมไม่มีไม่มีนะครับยิ่งพรุ่งนี้ยิ่งลมเบาครับ ก็จะรอลม ลมหัวใหม่ครับก็ประมาณวันอาทิตย์นะครับเย็นวันอาทิตย์ก็จะมานะครับ แล้วก็ยาวเลยครับลมหนาวครับ ตอนนี้ก็ลมมั่วครับยิ่งพรุ่งนี้ยิ่งลมมั่วครับดูพยากรณ์ครับลมมันกลับมั่วนะครับ
ก็ดูจากพยากรณ์ครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกลมไม่มีนะครับลมมั่วเลยครับ ลมเบาครับแล้วก็พระจันทร์พระจันทร์เต็มดวงด้วยครับ จากที่สังเกตมาถ้าพระจันทร์เต็มดวงลมไม่มีครับลมเบา แล้วก็วันที่สิบเจ็ดครับวันอาทิตย์นะครับลมเริ่มมานะครับแล้วก็ยาวเลยครับลมหนาวครับลมแรงครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมครับวันอาทิตย์ครับอาทิตย์จันทร์อังคารครับก็จะเริ่มได้วิ่งอีกรอบนะครับ ช่วงนี้ก็ทำว่าวไปก่อนครับ ให้ชมว่าวคร่าวๆครับ เป็นหัวหวายนะครับแปะเอานะครับ โอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ